ไม่น่าออกมา
เมื่อก่อนมึงปิ้งเขาเก็บขายใช่ไหม
เออ
กูเห็น แต่ไอ้ขวัญต้องมีควายคู่ใจ
มังลาย
ที่ผ่านไม่เกี่ยวกัน
เต็มที่เลย
มังลายระวังตัว เฮ้ยระวังตัวเว้ยไอ้ขวัญ ไอ้เจ๊ขวัญหน่อยเจ๊ขวัญหน่อย เจ๊ขวัญหน่อยเจ๊ขวัญหน่อย
มังลาย
นั่นไง เฮ้ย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 พม่า ไอ้นี่เขามั่วเดี๋ยวก็แทงสวน
ไม่เกี่ยวอันนั้นเพื่อนกู
เอ้ย
เฮ้ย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 เมียพี่ทำไมทำงั้นล่ะเมียพี่
เออ
ฝีมือไม่เบานี่มังลาย โอ้ย
เมียพี่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะมีเรื่องแน่นอน
หล่อจริงๆ
มังลาย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวัญ ไอ้ขวัญ
มาลองฟันเลย
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องอย่า
พลาดท่าจนได้มังลายโอ้ยมึงเก่งเว้ย
ขอเลยขอเลย
แจ๋วแจ๋ว
ว่าอย่างไร เจ้าขวัญ
เดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อน
ทำไมไม่ฟัน
ไม่ฆ่าเลยวะ
ไม่ฆ่า ทำรีร้อง เหมือนข้อจะลา ทำไม ไม่ฆ่าเสียเล่า
เก่งมากเลยเพื่อน
เราพลาดพลั้ง
ระวังตัวด้วย
ทำผิด หัวเราชีวิต เป็นเดิมพัน อยากจะถาม เจ้าขวัญ ทำไมไม่ฟัน ยืนเฝ้า ดูท่านเมตตา อารี เหมือนหวังดี
ข้าไม่ลง
ต่อเรา
ไอ้ขวัญพร้อมกับควายคู่ใจเฮ้ยขวัญ
ทำไมไม่ฆ่าข้า
ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตลกมันตะกักนะมึงนะ
อันคนไทยถือพุทธ หัวใจ ก็ยุติธรรม เราอยากจะสอน
ห่วงจังเลย
ให้เจ้าจำแต่กลับ ไม่ทำกับเจ้า ไม่อยากจะคิด จวงจาก
พวกพม่า
ก็โอ้โห
โอ้โหจิ้มปากหมด
กูว่ามึงไม่น่าเอาไว้ตรงนี้เลย
โอ้โห รอดจากตัวเดียวมาเจอเป็นฝูงเลยไหมล่ะกูอะ
กูบอกแล้วเอาไว้ที่กูนะปลอดภัย ยังไงเต็มที่กูนะกล่องเดียว
อร่อยเลยกินนะกูไม่ต้องแดกอะไรเลย
เดี๋ยวไปซื้อใหม่กูซื้อให้
เอาหลังหาแม่หาเองนั่นเองอะ
ไม่อยากจะคิด จวงจาก ก กับคน ไร้ดาบในเมืองอันคนไทย รัก ชื่อ ไม่ให้ ใครลือเสียเผ่า เราไม่มีใจ อ่อนแอ ข้าคนที่แพ้ ไม่เอา
ให้มันรู้ซะมั่งว่าเราคนไทยเนี่ย ไม่ใช่จะมาข่มเหงได้
เราทำร้าย คนที่ไม่มีทางสู้ไม่ได้หรอกมังลาย
บางรายคนนี้คนไทยคนนี้นิสัยดี
ไม่เป็นไรนะทวน
โอ้คนไทย ใจถึง อาซาบซึ้ง ใจจริง จะขอ เป็นมิตรไม่คิดทิ้ง
แฟนไปไหน
ด้วยใจจริง รักเจ้า เราจะขอรับ นับถือ ขอ จับมือ สาบาน ถึงเราจะอยู่ กันคนละย่าน อยู่ต่างบ้าน ต่างเผ่า
วันนี้ พม่า กับไทย ก็ต่างมีใจ ตรงกัน ไม่มีอะไร ขีดกัน เรารักกัน หนักเข้า ถึงเราจะอยู่ กันคนละถิ่น
ร้องกันนานกูหิวแล้วเนี่ย
แต่ต่างรวมดินรวมฟ้า ทั้งเสือกวาง ช้างงา
ตาไว
ก็ยังร่วมป่า ร่วมเขา ถึงเป็นศัตรู ก็รู้รัก เรารู้ผ่อนหนักผ่อนเบา
เฮ้ย จับมือพม่าเป็นเพื่อนกันจะได้ไอ้คนนี้จะได้ดูแลเราได้ไง เฮ้ย
ตะวัน
ไอ้ข้าตูด
เจ้ารู้หรือเปล่า ข้ามังรายนี้ ได้ข้ามน้ำข้ามทะเล จากผู้กามประเทศมาสู่กรุงศรี